อันนี้ไม่ใช่ผลไม้นะคะ ดอกไม้หอมหอมจะลุง ดอกไม้เอาไว้ผสมเกสรให้แมลงผสมเกสรค่ะ อันนี้ปลูกทีหลังหนึ่งปีเป็นพุ่มใหญ่ละ ก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้ขยายพันธุ์เราไม่มีเวลาเลย นี่ โอ้ยดูค่ะ ดอกมะยมป่าน้องผึ้งชอบนะคะ นางพญาผึ้งค่ะนี่ ยังเป็นตัวเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาเนาะ ผสมเกสรให้กับชาวสวน ดอกนั้นดอกนี้นะคะ นี่ โอ้โห สวยมาก แดดส่อง วันนี้อุณหภูมิขึ้นไปถึง ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ องศาปะ เราไปดูดอกลูกแพรกัน อันนี้ลูกแพรสายพันธุ์ของครังซ่านะคะ ลูกแพรที่เราทำน้ำลูกแพรนั่นก็อยู่ในสวนเนาะ เป็นต้นใหญ่เก่าแก่เป็นอายุจะร้อยปีร้อยกว่าปีแล้วค่ะ อันนี้เป็นลูกแพรที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ที่เขามีการพัฒนาพันธุ์นะคะ เราก็เอามาปลูก โอ้โห หอยทากก็ชอบนะ คือแพรลูกเนี้ย เอ้ย แพรต้นเนี้ยอร่อยมาก หวานหอม ดูขนาดยังไม่มีลูกนะ จะให้ดูว่าทากอะไรที่ชอบ หอยทากที่นี่เป็นยังไง นี่จ้ะ ดูมาแล้ว เห็นไหม น้องหอยทากแบบนี้เลย หน้าตาน้องหอยทากเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ไม่ต้องเข้ามาดายหญ้าไป เนี่ยก็ได้ เอ่อ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เออ ไม่รู้อะไรเนาะ อ่ะ เอ่อ มดเต็มเลยนะคะ เอ่อ ได้บริเวณเนี่ย โคนต้นผลไม้ นี่ค่ะ อันนี้ก็มะยมนะคะ มะยม มะยมมีหลายกอยังได้ไม่เสร็จเลย นี่ อันนี้ลูกแพรจ้ะ ลูกแพร สวยมาก ลูกแพรก็จะสุก สุกก่อนองุ่นนะคะ นี่ค่ะ ดูเป็นจุ่มแบบนี้เลย มีไม่กี่ต้น ต้นไม่ใหญ่ตรงนี้นะคะ ต้นไม่ใหญ่เพราะว่าเราเพิ่งปลูก พร้อมๆกันเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แถวเนี้ยเป็นลูกแพร โอ้ยังไม่ได้ดายนะคะ เนี่ยดูดิ จะต้องเอา จะต้องเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ด้วยนะคะ มูลไก่ เนี่ยดูสิกอเล็กนิดเดียวนะคะ เนี่ย เพราะว่าไม่ได้ดูแลเขาอะ ไม่ได้ เอามูลไก่มาใส่นะคะ แล้วก็ ดายหญ้านะคะ ดู นี่คือสตรอเบอรี่นะคะ เป็นหญ้าหมดเลย ยังไม่ได้มีเวลาทำเลยอ่ะ ยังทำไม่ทันนะคะ นี่คือลูกแพรเหมือนกันค่ะ ป๊าดดูกิ่งเหมือนจะตายเลยนะคะ นั่นน่ะกิ่งนั้นอ่ะ อ๋อติดอยู่นะคะเนี่ย <laughs> ดูแห้งเหมือนจะตายเลยอ่ะ โอ้โห รอดให้แม่หน่อยเนอะ ลูกแพรจ๋า อย่าเพิ่งตายนะ คือ มันจะมีหนูกระต่ายอะไรเงี้ย ดู มดกระตอมนะคะ โอ้โห คงจะหอมอร่อยมากเลยนะคะ ดูดูเมื่อกี้ก็ผึ้งตอม มดตอมนะเนี่ย เนี่ยมดตอม โอ้โห อ่ะ ทุกคนดูดอกไม้อยู่ตรงนู้น สวยพุ่มดอกไม้นะ มีสองพุ่มนะคะ เข้าใจว่าคุณปู่คุณย่าเขาปลูกไว้แหละ สวย อันนี้ก็คือให้ อ่า นี่ สองต้น ให้ผึ้งแมลงนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ที่เป็นเถาๆด้วยค่ะ เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วก็ไม่ได้เห็น นี่ค่ะ สตรอเบอรี่เราก็ออกดอกแล้วมดก็มากินใบสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่กินตรงนี้ กินอีก อีกด้านหนึ่ง มดตรงนั้นสายพันธุ์ถ้าจะอร่อยมาก มดกินใบหมดเลยจ้ะ นี่ดู เอาซูมไปเนี่ย นี่คือสตรอเบอรี่ ออกดอกแล้ว แต่ติดข้างในดำ ลูกก็คงจะไม่ ไม่สวยละ แต่ว่าอันเนี้ย กำลังออกเนี่ยค่ะ ยังไม่บานเนี่ย อันนี้คงจะได้กินลูกดี นี่ค่ะ ถ้าติดหนาวนะ จะให้ดู มันจะดำแบบนี้เลย นี่ ติดหนาวติดต่อกัน หลายคืนเนาะ ช่วงที่ ดอกแมกโนเลียก็ทนไม่ได้นะคะ นี่ก็ตายเหมือน เอ้ย ไม่ใช่ตายก็ดำเหมือนกันนะคะ อันนี้พอดำอย่างนี้เราก็ไม่ได้กินลูกนะคะ หรือว่า ลูกก็อาจจะโตขึ้นมาแต่ว่า มันก็ไม่สวยกระป๊อดกระแป๊ดเงี้ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ดำแบบนี้ไม่สวยนะคะ นี่ อันนี้ ก็ต้องดายหญ้าดูสิคะ หญ้ามันเป็นกอๆ มันพอจะดายง่ายหน่อยนะคะ ยังไม่ได้ดาย เอ่อ ปีนี้ก็คือสตรอเบอรี่นี่จะงามไหมเนี่ย ดูแล้วแบบโอ้โห หญ้าเยอะมากเลยอะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้เราก็จะไปดูดอกแอปเปิลกัน ดอกแอปเปิลนี้มันก็จะมี สองสีนะคะ นี่ อันนี้ก็สีหนึ่ง อ๋อ อันนี้ไม่ใช่แอปเปิลมั้ง อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่า นี่ดู โอ้โห นี่มดก็มาแล้ว มด โอ้โห มดอร่อยมาก ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ ลูกพลัมค่ะทุกคน ลูกพลัมสี สีแดง โอ้ ปีที่แล้วเขาไม่ได้เกิดดอกให้เห็นแบบนี้เลย ดี ป๊าด สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ ดอกสวย ขอให้ติด ผลเยอะๆนะ โห มด มดมาละ ลูกพลัมอะค่ะ ลูกพลัมที่เขาเอามาตากแห้งเป็นลูกพรุนนั่นแหละ เราซื้อกินนั่นแหละค่ะ โอ้โห มดเต็มไปหมดเลยค่ะ ทั้งมดทั้งแมลงนะคะ ดูดูดู แมลง แมลงอะไรแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย เห็น เห็นไหมคะ มองแทบไม่เห็นเลยอะ คือมัน เนี่ย ผึ้งก็มานะคะ เห็นแมลงไหมเนี่ยทุกคน มันสีเหมือนกับกิ่งก้านนะ ผึ้งมาแล้ว ผึ้งก็ชอบนะคะ ตอนนี้ เราไปดูแอปเปิลกัน นี่ค่ะ แอปเปิลที่ว่าดก ดก ดก ดกนะคะ อ้าว ต้นที่ว่าดกนั้นยังไม่เห็นดอกนะคะ อันนี้คือต้น ต้นลูกใหญ่ค่ะ ดูสี โอ้โห สวยมาก ก็เพิ่งจะเริ่มบานอยู่ ยังบานไม่หมดหรอก ดูค่ะ เขายังตูมตูมอยู่นะ เป็นตุ้ม เป็นตุ้มเนี่ย ดูสิ ถ้าติดหมดก็คือ ลูกก็จะเล็กเลย เพราะว่า ติด ทุกดอกเนี่ย ลูกแอปเปิลมันก็จะไม่ใหญ่ แต่ว่ามันก็เหมือนทุเรียนนะคะ เขาก็ต้องตัดทิ้งอะไรทิ้งนะ ขนุนอะไรเงี้ย ตัดทิ้งนะคะ ลูกเยอะปุ๊บ อยากได้ลูกใหญ่ๆ มีคุณภาพ แล้วก็ตัดทิ้ง ให้เหลือ เอ่อ ให้เหลือลูกเล็กๆ ก็ลูก เอ้ย ดอกไม่เยอะ ผลก็จะสวย นี่ค่ะ ปีที่แล้วอะดกเกินอะ กิ่งหักเนี่ย กิ่งหักไปนั่นน่ะ ไม่ตายเด้อ นึกว่าตายเนี่ย <laughs> ดูกิ่งนั้นน่ะ กิ่งดูท่าจะตายนะคะ ไม่ตายนะคะเนี่ย ดูออกมาเป็นดอกให้อยู่เนี่ย ไม่ตาย <laughs> ทนดีแท้ อันนี้คุณฝรั่งก็เอาไม้มาปักให้ใหม่นะคะ อันนั้นก็เอียงกระเทเล่ไปนะ เมื่อปีที่แล้วอ่ะ ตอนนี้ก็งัดขึ้นมาได้ขนาดนั้น แค่นั้นแหละ ก็ยังเอียงอยู่ <laughs> อันนี้เป็นสายพันธุ์ลูกใหญ่ฟิลิปปะนะคะ เหมือนกับที่อยู่ในสวนต้นเขาก็ใหญ่นะ เป็นองุ่นเขียวค่ะ องุ่นเขียวดอกเขาก็จะสีเดียวกับเมื่อกี้นะ ต่อไป เอ้ย ไม่ใช่องุ่น แอปเปิ้ล พูดผิดอีกแล้ว ขอโทษ อันนี้ก็แอปเปิ้ลที่ว่าดกดก เอ้า ใคร คุณฝรั่งตัดยอดข้างบนเหรอ ทำไมยอดกุดอย่างนั้นล่ะ หรือว่าอะไรมากินยอด เอ้ย มันไม่มีหักร่วงอยู่แถวนี้อ่ะ โอ้ มันหัก โอ้ มันเป็นรอยหักอยู่ตรงนั้น สงสัยพายุแน่ๆ เดี๋ยวทุกคนจะซูมให้ดู แสงแดดพระอาทิตย์กำลังตกดินนี่ ห้าโมงแล้วนะคะ เมื่อกี้เพิ่ง ขายหุ้นไปนะคะ ตลาดปิดห้าโมงค่ะ ลงทุนมาเป็นเดือนนะคะ ขายไปก็ได้นิดหน่อยเอง ต้องรีบขายนะคะ ขึ้นมาแค่สิบ เอ่อ แปดเก้าเปอร์เซ็นต์แบบรีบขายเลย เอาตังไปจ่ายค่าทำฟันนะคะ <laughs> โอ้ยชีวิต นี่ ดู นี่จ้ะ ยัง นี้เขาก็ อยู่ในร่มเงานะคะ เขาก็เลยยังไม่บาน ดอกเขายังไม่บาน อันนี้ต้นนี้ ปีนี้ไม่ออกดอกเลย ปีที่แล้ว อ๋อ ออกอยู่ บ้านเขาไม่ออกดอก ดอกเขาเป็นสีขาว นี่จ้ะ โอ้โห มองไม่เห็นนะคะ เราก็เรียกว่าเขาไม่ออกดอก ป้าด เขาเป็นแอปเปิลที่ เอ่อ สุกก่อนเพื่อนเลย คือ เขาสุกพร้อมกับสตรอเบอรี่ค่ะ มิถุนากรกฎา เขาเป็นแอปเปิล summer น่ะ เขาสุกแล้ว โอ้ ที่แท้ก็คือคุณฝรั่งเดินตัดดูดีๆนี่ นี่แกตัดกิ่งทิ้งนะคะเนี่ย โอ้ แกมาตัดกิ่งทิ้ง เอ้า คุณฝรั่งมาตัดหรือว่ากวางกระโดดข้ามรั้วมากินแล้วเนี่ย ก็คุณฝรั่งตัดนะคะ แกมาตัดกิ่งทิ้ง โอ้โห นี่เราก็ยังไม่ได้ตัดกิ่งข้างบนทิ้งนะ แต่ปีเนี้ยพอออกผลเสร็จแล้วอ่ะ คงต้องได้ตัดทิ้งจริงๆ ตอนนี้เราจะพามาดู เอ่อ อันนี้ก็ลูกพลัมค่ะ ลูกพลัมแดง ปีที่แล้วดกอยู่นะคะ ปีนี้ ปีนี้ก็ดูท่าจะดกแหละ โอ้โห ทุกจุ่มเลยเนี่ย ดูสิ กิ่งเดียว ดูดู ดอกเต็มเลย นี่ นี่ ลูกพลัมเขาก็จะสุกก่อน เหมือนกันนะ อ๋อ ปีนี้เราคงจะได้กินแอปเปิลลูกแพรที่เหมือนทางเหนือ นี่นี่นี่ บ้านเราก็เรียกสาลีนะมั้ง เนี่ย เนี่ย ดูดิ ปีก่อนได้กิน ปีที่แล้วไม่ได้กิน โอ้ย มารีส มารีสฮุน มารีสฮุน แมลงเต่าทองเจอเยอะเลย แมลงเต่าทองชอบอยู่แถวนี้นะคะ บางทีก็ เอ่อ ทุก ทุกกิ่งก้านที่ผลไม้นะเขาชอบ นี่ปีนี้จะได้กินนะคะ มีสองต้น โอ้ มีสองต้นก็ติดทั้งสองต้นเลย ถ้าไม่แรงนะ ดูท่าทางแล้วจะแรงอ่ะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่หมดเลย สตรอเบอรี่ก็จะได้กินเยอะอยู่นะ นี่ค่ะ ใบสวยสวยนะ ใบห่ออยู่นะ นี่ค่ะ ดอกเขา นี่ แอปเปิลสาลี่ คือเป็นแอปเปิลรสชาติลูกแพร ประมาณนั้นอ่ะ แอปเปิลลูกแพรผสมพันธุ์กันอ่ะเนี่ย สวย เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็น คอนเทนต์พาทุกคนมาดูดอกผลไม้นะคะ ในสวน ปลูกห้าสิบต้นรวมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แอปเปิลลูกแพรเชอร์รี่ แล้วก็อันเนี้ย สาลี่ลูกพรุน แอปเปิลก็สายพันธุ์ต่างๆ ลูกแพรก็สายพันธุ์ต่างๆ ลูกพรุนก็ทั้งเหลืองทั้ง แดงนะคะ ลูกพรุนหรือลูกพลัมนั่นแหละ ลูกมัน ถ้าถ้าเป็นตากแห้งแล้วจะเรียกลูกพรุน แต่ถ้าเป็น สดๆอยู่เรียกลูกพลัมนะ โอ้ยดูสิคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นี่นี่นี่ แมลงเต่าทอง เต็มไปหมดเลย ค่ะ ก็ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดค่ะ ทำความสะอาดไม่หวัดไม่ไหวดูนี่ ตั้งแต่ปีที่แล้ว เก็บแล้วก็ไม่ได้เอาเข้าไปนะ <laughs> ตะข่ายกันกันนกอะ อ่า ดอกทิวลิปตรงนี้นะคะ ก็ปลูกไว้ เอ่อ ทั้งหมด สามสี่ จุดเนาะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่สองจุดเป็น อยู่ตรงนู้นอีกหน่อยนึงนะคะ เอ่อ หนู ก็มากินนะคะ หนูชอบกินหัวหอมค่ะ หอมของหอมทิวลิป เอ่อ ออก ออกโทนส้มนะคะ ดอกทิวลิป นี่ค่ะ อ่า ตอนนี้เราก็จะ วนไป เดี๋ยวพอ เอ่อ แอปเปิลออกดอกเยอะๆนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ตูมนะ คิดว่า เสาร์อาทิตย์ถ้าอากาศอุ่นขึ้นมาอีกเนี่ย ตอนนี้คือคือจะพูดว่ายังไม่ตูมก็คือตูม ตูมนิดๆแต่ยังไม่แตกตูมใหญ่นะคะ ยังไม่แตกตูมพอที่จะออกเป็นดอก เดี๋ยวพออากาศอุ่นเสาร์อาทิตย์ก็ จะพามาชมอีกนะคะ ภาพสวยๆ นี่ สตรอเบอรี่ดูค่ะ โอ้โห หญ้าแบบนี้มันถอนยากนะ รากเหง้ามันทน ทนโคตรทนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตายนะคะ เนี่ยดูสิ สัตว์เขาก็มาแทะแบบนี้กินอ่ะ แทะเกือบทุกต้นนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่จะรอด มีตายไปสามต้นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดตายไปสามต้น พอเขาแทะปั๊บ แล้วมันติดหนาว หนาวมากๆก็คือ เชื้อราก็เข้าไปทำลายต้นต้นก็จะตาย อันนี้คือ นี่เชอร์รี่ ป้าทุกคนปีนี้จะได้กินเชอร์รี่เยอะ ตอนนี้ต้องเอาตะข่ายมาห่อไว้เลย ห่อตั้งแต่ตอนออกดอกหรือห่อตั้งแต่ตอนไหน นี่ เนี่ยสามต้นเลี้ยงกันเนี่ย งามมากเลยจ้ะ ก็ได้กินแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ไม่ทันนกนะคะ ได้กินตอนออกอมเปรี้ยวอมหวาน <laughs> พอเริ่มนั่นปั๊บนกก็มาไปก่อนเพื่อน อ่ะ ตอนนี้เราจะจบคลิปตรง ตรงไหนไม่เชอร์รี่นะ เชอร์รี่ เราไปจบคลิปตรง อ่า Red Currant ค่ะ ดู ให้ดูดอกเชอร์รี่สวยๆแบบนี้ ฟ้าเป็นฟ้าเนาะ สวยมาก โอ้โห ยาวเลยคลิปนี้ สิบหกนาทีนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็เดินชมสวนสบายๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านใครก็ตามนะคะ ที่เข้ามารับชม พิมพ์ทักทายคุยกันนะคะ two ways communication ใครที่ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่มีเวลาคุยหรืออะไร เราไม่ได้คุยกัน เราก็ไม่ได้รู้จักกันเนาะ ก็คือรู้แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่นั้นเองอะ คือ <laughs> รู้จักเราแต่เราไม่รู้จักคุณอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือดอก red currant ค่ะ เป็นพวง เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม อันนี้ก็อย่างดกนะคะ red currant ก็คือ red berry นั่นเองทุกคน นี่ค่ะ อ่ะ ดู ทาก็ชอบชอบนะคะ นี่ ยอดสูง ร้อยยี่สิบ นะ ร้อยห้าสิบ อะไรเนี่ย ทาก็ไปถึงนะคะ นี่ค่ะ ดูค่ะ งามมาก เนี่ย ดกมาก อันนี้ก็ ก็ตายก็มีนะคะ ฝั่งนี้ตายค่ะ ทำไมตายก็ไม่ทราบ หนาวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าสัตว์กินรากเขาอะค่ะ ปีนี้ก็คือแอปเปิลก็ตายไปต้นหนึ่ง เพราะว่า ไอสัตว์ที่ชอบกินรากของเขาอะ ราก ผลไม้อะ กัดราก เตียนหมดเลยค่ะ ยกขึ้นมาเหลือแต่ตอ อันนี้ก็เกือบตายนะคะ ปีที่แล้วลูกพรุน ลูกพลัม นี่ ปีที่แล้วไม่ได้ออกดอกให้เห็นแบบนี้นะ เนี่ยเกือบตายก็คือเนี่ยแบบเนี้ยค่ะ มันหนาวนะคะ แตกแบบนี้เลย แล้วก็เชื้อโรคเชื้อราเข้าไปก็ ไม่รอดค่ะ ขนาดต้นไม้ยังตายคนจะไปเหลือหรือทุกคน ดู มด โอ้โห หวานอร่อย ดูดูดูไต่กันนะ คนก็จะกิน มดก็จะกินนะคะ คนก็อยากกิน มดก็จะกินนะคะ แต่เราไม่ได้ฉีดยาอะไรนะ เราก็แบ่งแบ่งกันไปเนาะ คือแบบ แล้วก็กินไม่หมดไม่สิ้นหรอก เราก็ ทั้งคนทั้งมดนะคะ โอ้โห อันนี้ทุกดอกเลยนะคะ แทนที่จะเป็นผึ้งผสมเกสรกลายเป็นมดค่ะ มดแดง มดแดงฝรั่งเป็นแบบนี้เด้อ ดู แต่ก็ไม่ยักเห็นมันทำรังแบบไข่มดแดงไว้ตรงไหน <laughs> ถ้าไม่งั้นจะไปจอบไข่มดแดงมาแกง ใส่ผักหวานซะหน่อย <laughs> อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้รังของเขาอะเนี่ย ดู อ่ะ ลาลากันตรงนี้นะคะ ภาพน่ารักน่ารักของน้องมดค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีความสุขนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ อยากกลับบ้าน อยากไปเที่ยว อยาก <laughs> แต่ยังไปไหนไม่ได้เนาะตอนนี้ค่ะ ปลูกองุ่นเพิ่งจะได้ร้อยยี่สิบเองค่ะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย